โอเค สวัสดีทุกคนด้วยเลยนะฮะ วันนี้เนี่ยก็ มีจี้ที่เข้ามาใหม่ จริงๆก็ไม่ได้เข้ามาใหม่หรอก จริงๆก็เข้ามานานแล้ว เข้ามา นะนะทุกคน จริงๆก็เข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะจี้นี้เนี่ย แต่ก็เพิ่งมาให้เปิดสุ่มก็คือวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็เหลือเวลาทำไม่อีกแค่สองวันเท่านั้นคือ ยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ด ก็ เป็นจี้ที่มีชื่อว่า ชื่ออะไรวะ เอ่อ ป้ายพื้นที่ต้องห้ามนะฮะ หรือป้ายห้ามทุกสิ่งที่ฉันเรียกก็นั่นแหละเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดู skill กันเลยดีกว่ามันจะเป็นยังไงบ้างไปกันเลย skill ก็คือ skill ที่หนึ่งนะก็คือโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะป้องกันการขังคุกจากฝั่งตรงข้าม ข้อยกเว้นก็คือไม่สามารถที่จะกันคำเตือน victory ได้ แล้วก็ จะป้องกันการเตะไม่ได้ เพราะเพราะว่าปกติเตะแล้วมันจะขังคุกใช่ป่ะล่ะ อีก skill หนึ่งก็คือโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะป้องกันการซื้อต่อจากฝั่งตรงข้าม skill มีสาม skill เลยนะ skill ที่สามก็คือ เมื่อฝั่งตรงข้าม โจมตีทาสีหรือโจมตีทำลายโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันก็คือมีป้องกันทาสี มีป้องกันซื้อต่อ แล้วก็มีป้องกันการ ขังกรง คือเป็นจี้ที่มีสาม skill อะ น่าสนใจมาก ในอีเวนต์นี้เนี่ยก็มีจี้เลหลังก็คือจะเป็นโดรนนินจา แล้วก็จะมีแพ็คพิทักษ์ Double Wing อยากได้มาก อีกจี้นึงก็จะเป็นคอราชาที่ถูกในประเทศนะฮะ ซึ่ง อ่ะ ความสนใจของกูอยากทำจี้ไหน อยากทำจี้นี้ป้ายต้องห้าม จี้นี้อยากทำด้วย เพราะมีสาม skill แล้วก็เป็นจี้ที่ combo กับเจวอลมากๆ แล้วก็จี้นี้ จี้นี้นะฮะเป็นจี้ที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับฉัน แต่ว่าฉันอะมีแล้ว เพราะงั้น ใน choice มันจะเหลือสองอย่างก็คือจี้นี้กับจี้นี้ เราทำจี้นี้ก่อนนะฮะ เอ้ย ไม่รู้ดิ จี้นี้ก็โหดนะ น่าจะทั้งสองจี้เลยแหละ ซึ่งในอีเวนต์นี้เนี่ย มันเปลี่ยนรูปแบบการสุ่มใหม่เปลี่ยนจากแพ็คห้าสิบ สุ่มกล่องละห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ อย่างนั้นจนลากงอกเป็น สุ่มแพ็คละ แพ็คละสองร้อยนะก็จะได้ห้าชิ้น ก็ราคาก็เท่ากับตัวละครเลย แต่ว่า ถ้าเราจะสุ่มห้าอัน ห้ากล่อง ก็คือได้ได้ยี่สิบห้าจี้น่ะ เราก็ต้องใช้เก้าร้อยเพชรนะ มันจะถูกกว่าหนึ่งร้อยเพชร นะ ก็ ไม่อยากพูดอย่างนี้เลยอะ แต่ว่าเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า เก้าร้อยแรก เราจะ กดเข้าไปแล้วนะ ฮึบ เอ้ย เรากดไปแล้วทุกคน โอ้โห ถือว่ามัน ขออภัยในความแหลกนี้นะฮะ มา เก้าร้อยแรก ปึ๊บ ได้อะไรบ้าง นี่เป็ดไปสองตัว ปึ๊บ อีกสองตัว ปึ๊บ โห เห็นเป็นแสง ไอ้สัตว์ ปึ๊บ โห เป็ดสี่ตัว ไม่แย่ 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 เป็ดสามตัว โอเค not bad ไป ดีกว่าเราได้อะไรบ้าง ได้มาสาม สามจุดสี่ชิ้น มา แพ็คสองกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราเสียมูลค่าไปแล้วประมาณ พันแปดร้อย อ่ะ ขอเรียกว่าสิบแปดแล้วกันเนาะ อ๋อ ขออนุญาตแล้วกันเนาะ กดกดจี้ข้างล่างไป จบจบ เห็นเขาทำอย่างนี้แล้วมันได้ โอ๊ย จะไปรับบ้านนะมาเด้ บ้านนะกูจะช้าอยู่อะ สี่ นานเนาะ ห้า หก ลุบ อุ้ยได้ เอ บวกมาสองชิ้น สวยครับพี่ พันแปดเนี่ย เราได้ S มาหนึ่งชิ้น <laughs> ทั้งที่รู้ว่าต้องตัดใจ ทั้งที่แสนจะทรมาน เธอนั้นเป็นปัจจุบัน ยี่สิบเจ็ดแล้วนะ ส่วนเรานั้นเป็น กะลี ไม่ใช่อดีต อดีต โอเค เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ไม่ ไม่แย่ ไอ้ ขาดน้ำตาได้ไหม กูได้มาเก้าชิ้น โคตรน้อยอ่ะ ทำไมเธอมีกับฉันน่ะ ถูกพัฒนา เสียงลงละ ยี่สิบเจ็ดแล้วใช่ปะ ต่อไป สามสิบหก ไป สามหกแล้วนะ ขอในสุ่มนี้นะ เพราะว่ามัน สามหกแล้วอ่ะ โอ้ย สิบเอ็ดชิ้นล้วน สามพันหกร้อยได้มา ได้มา ได้มา สองชิ้นกว่าๆ หนักแน่ๆฮะ สามพันหกร้อยอ่ะ เอ่อ เก้าห้าสี่สิบห้า สี่สิบห้า โดนไปฮะ โคตรเร็วอะ บอกเลยว่าแบบ เร็วจัดจัด สี่สิบห้า สิบสองชิ้น เห็นแล้วท้อใจ น้ำตา น้ำตาน้องไหล เฮ้ย ใคร ใครมันเลียนแบบไม่มี ปาดน้ำตาได้ไหม สิบหกแล้วนะฮะ ขาดอีกเก้าอัน อ่ะ ต่อไป ห้าสิบสี่ ขอเอสสักหนึ่งชิ้น แล้วหนูจะแบบ หนูจะกราบแทบตีนพี่อ่ะ อ่ะ โอเค not bad not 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 good โอ้ยแย่มาก โอเค ได้ เอ บวกมาสองชิ้น ห้าพันสี่อ่ะ ได้ เอส มาสี่ชิ้นอ่ะ ไปต่อ หกสิบสาม ไก่ขันด้วย ไก่เห่า หกสิบสามอ่ะ จุกๆครับพี่ สิบสามแล้วอ่ะ หูยล้วนเลยเหรอ น่าจะสักเจ็ดสิบสอง ใช่ ดูจากเรทราคาแล้ว เจ็ดสิบสอง ชัวร์ เจ็ดสิบสองเนี่ยเป็นเรทราคาที่เห็นคนในกลุ่มปิดกันเยอะมากในราคานี้ น่าจะปิดแหละ ปิดฮะ เจ็ดสิบสอง ไม่ขาดไม่เกิน ก็คือโดนไป เจ็ดพันสองร้อย โลบักไม่ใช่บาท ไม่ใช่บาทดิ เป็นเงิน เรื่องว่าจะเอาจี้อะไรเนี่ยก็ขอไปคิดก่อนละกันเนาะ เพราะว่า คือจี้นี้มันเป็นจี้ที่ คือถ้าเรามีจี้นี้แล้วอะ จี้นี้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ ถ้าเรา ถ้าเรา ถ้าเราแบบ ดวงดีจริงๆแบบออกเกาะติดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องมีจี้นี้ก็ได้ ถ้าเล่นกับใจโฟนะ แต่ก็นั่นแหละ ไปแล้วทุกคน เอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ ไปแล้วก็ บ๊ายบาย